แล้วกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนนั่น ก็รำคาญจริงๆเลยพี่ปุ่นแก้วนี่ ต้องลุกขึ้นเปิดประตูตั้งแต่ตอนหัวค่ำจนสว่างเลยฉันไม่ได้หลับเลยมึงเปิดไรนักหน้าว่ากูขี้หัวหลับเปียก กูต้องยกขึ้นไปห้องน้ำกูบ่อยตายออกเลยว่ากลางค่ำกลางคืนไหวไม่ไหวจักจันจะมึง เห็นไหมกูยกขึ้นมาคืนไหม ยกขึ้นใช้แม่มกี้ใช้ผ้าแล้วม้วนไว้เป็ด เกินไปกัน ตกเรื่องจะปอนี้กับกูเด็ด พี่เปียกมีครอบครัวแล้วเลยครับมีแล้วครับ เพราะมันครอบครัวมันเพราะมันเป็นเคยคนสุดท้อง พี่น้องมีเมียทั้งหมดมีอยู่3 คนพี่น้องก็ยิ่งทั้งเบ้ ถึงได้โหลเคย3 คน เพราะมันเคยสุดท้องเพื่อน พี่เปียกนี่เป็นเคยสุดท้องครับแต่ว่าโจดีสิ่งหนึ่งนั่น แม่ยายเพราะมันก็มีลูกสาว3 คนจริงแต่ว่าแม่ยายแกลองใจลูกเคย แม่ยายโดดบ่อราง แม่ยายมึงโดดบ่อราง แม่ยายโดดบ่อรางมึงเชื่อไหมลงไปพุทธจมพุทธจมมันถึงลองใจลูกเคยว่าแลลูกเคยก็ได้ช่วยเหลือแม่ยายมั้ง ตัดสินใจคนผี ก็ลูกเคยคนผีเพื่อนเลยว่าถ้าเขาเอาใจแม่ยายก็ลงไปช่วยแม่ยายเลย ลงไปถึงช่วยแม่ยายขึ้นจากบ่อรางกันแล้วถึง พอลบไปถึงบ้านมึงเดี๋ยวไปรุ่งเช้า รถเก๋งคันหนึ่งป้ายแดงเลยมาจอดที่หน้าบ้านลูกเคย ถึงเขาเขียนติดไปที่จอกรถเขียนว่า ของฝากจากแม่ยาย พอรุ่งเช้าแล้วมึงเชื่อไหมแกโดดบ่อแล้วลูกเคยคนที่ซ่องไปช่วยแล้วเพราะมันจะได้รถเก๋ง ถึงกันแล้ว ถึงพอว่าช่วยแม่ยายมันชัดรุ่งเช้ามันกลับไปถึงกลางคืนนั้นเราไปถึงนอนพอรุ่งเช้าเราไปถึงมันมีรถเก๋งป้ายแดงอยู่แล้วจอดอยู่หน้าเรือนมันถึงเขียนติดไปหน้าจอกเหมือนเดิมว่าของฝากจากแม่ยาย พอวันที่3โดดบ่อแล้วกูยืนเล่สองคนปอตาตาย แต่มึงใจมึงไม่ช่วยใจมึงไม่เอารถเก๋งมึงไม่อยากได้รถเก๋งอยากได้ไปไหนหรอก พระมีโดดบ่อกูให้ตายเลย จมน้ำตายเราดีใจกันแก่ตายสองคนพอตาพอกูลบมาถึงนอนกลางคืนนั้นพอรุ่งเช้ามึงเชื่อไหมเป็นคันลานเรือจอดหน้าเรือนกูเลย เขียนติดที่หน้าจอก เขียนว่าเปลือกองฝากจากพ่อตา ตกลงพ่อตากับพระเมียแม่ยายตายอยู่อ๋อแล้ว มัน ยอดเทมันทั้งไม่ได้ยอดเทมันถูกเรื่อง กันจริงกันไงเปียกนี่กูเลยแล้ว พี่เปียกนี่มันเก่งเก่งนะครับพี่เปียกพี่เปียกว่าน้องจะมีแฟนได้หรือยังครับพี่เปียกตอนนี้อายุ16 ปีแล้ว16 ปีแล้ว คนเรากันมีลูกมีผัวจำไปสิ่งหนึ่งเลย ผมจะแลดวงให้น้อง พี่เปียกดูหมอได้เด็กคะ ครับผมแลแม่นเลย งั้นพี่เปียกดูดวงให้หนูหน่อยนะคะเกณฑ์คู่ถึงหรือยัง น้องเกิดวันไร อ๋อ หนูเกิดวันพฤหัสค่ะพี่เปียก เกิดวันนัด เดือนไรอยู่ อ๋อเดือน 9 ปีไรอยู่ ปีมะเมีย เมียใครอ่ะเมียใครมันบอกเกิดปีเมียไม่ใช่เมียใคร แล้วมึงก็การทำวัวดอนถ้ากูมันว่าเมียเพียกแล้วกูไม่พลุกกูอ่ะ นั่นก็แล้ว แม่มเปรตกูเข้าใจแล้วกูโรตันความไม่มึง มึงอดีตจัดโลกหมวงแล้ว แต่ว่าจัดไม้ก้อนมาตั้งปลายตอนให้โลกตอนล้นกันกูไม่โรเดี๋ยว น้องเกิดวันนัดนะเดือน 9ปีเมีย ค่ะ ไอ้ปุ่นแก้วยาปีนาที่มึง ก้มไปเลยซอยลาวกูเจียวลังมึงประกอบ กันดูดวง วันนัด เดือน 9ปีเมีย เมียเศษสองเศษสอง 11เมียเศษสอง 11ทำสุภาลามะ ลามะ กัมมะหยัดกำอยู่ตรงหันแน่ อำปนตรงนั้นจะคิดที่ เดือน 9เศษสองเศษสองสองลบสามลายเม็ดทั้งหลังแล้วกู แม่มันเกี้ยนหลังกูลายเม็ดแล้ว เก้าเศษสองเศษสองสองมาลบหนึ่งสองลบหนึ่งเลื่อนหนึ่งเลื่อนหนึ่ง เลื่อนหนึ่งหนึ่งไปลบศูนย์ลบไม่ได้สุภา สุภาลามะ กัมมะวะกำอยู่ตรงนั้นแหละ รู้แล้วครับ เป็นไงเดี๋ยวคะ คนเกิดวันนัดเดือน 9ปีเมียนเป็นคนที่ หมูไกวกว้าง อะไรนะคะ หมูไกวกว้าง ไม่ถึงอะไรล่ะครับพี่เกี้ยวพี่เปียก โบไงได้ไว้ครับให้ไว้คือแป๊บเดียวเหมือนกับไฟกินฟางถูกต้องไหมถูกว่าถูกนะไม่ถูกว่าไม่ถูกอ่ะ ถูกต้องค่ะ เนี่ย ซึ่งคนเกิดวันนั้น คนเกิดวันนั้นที่เป็นคนเป็นวันใจอ่อน คนเราชอบเชื่อคนไหนไงจริงไหม จริงครับพี่เปียกถูกต้อง แล้วได้อีกเลยคะคนเกิดเดือน 9เดือน 9วัน ลาภเทพเสว่า คนเรานี่กล้องดีอยู่กี่ตัว คนเกิดเดือน 9เนี่ย คนเกิดเดือน 9เนี่ยเด็กคะครับ <laughs> วันเป็นที่นั่งกัน อะไรนะคะคนเกิดเดือน 9ที่วันเป็นที่นั่งกัน ลั่งเป็นที่นอน ถูกไหม ถูกต้องค่ะ วันเป็นเจลังลังเป็นเจนอน หม้อเปรตอะไร โตกันแน่นอนหน่อยไม่นอนกับฉันลัง มึงเคยนอนคว่ำไหม อย่าแล้วล่ะ หว่าพระเจ้ากูไม่เกี่ยว คนเกิดวันนัดเดือนเก้าพี่เมียนั้นจำไว้สิ่งหนึ่งเลยว่าไม่มีผมฟันธงเลยถ้ามึงควันธงกูกองครูเอากันเลย ควันธงนี่ไม่ถึงว่ากู confirm ไม่ใช่ควันธงมนุษย์ กูพูดโรถ้าควันธงกูกองครู เอาถ้ากูรู้จักครูละคนผ่านโรงละคนกูรู้จักกูกองอันตุงไป คนเกิดเดือนเก้าคนเกิดเดือนเก้าปีเมียวันนัดเนี่ย ผมควันธงได้เลยว่าถ้าไม่มีไฟก็มีขี้แมงวันที่ลับ ที่ไหนนะคะ ที่ลับ ตรงไหนอะตรงนั้น ตรงไหนว่าตรงนั้น ตรงไหนนะ ว่าตรงนั้น ไม่รู้มีไหม <laughs> ไม่เคยดูไปเลยตรงคนไปไอ้ไปเฉยก่อนอ่ะ หม้อต้องให้ชัดเจนแล้วถ่ายแล้วมันต้องเว้นเอ็นมันถ่ายเอ็น ก็ไม่ต้องไปแล่กันละ ก็ขึ้นบ้ากันเลยกูแล่เปียก พี่เปียก เวลาผู้ชายมาจีบผู้หญิงเนี่ยก็จีบยังไงเดี๋ยวคะ ช่วยบอกหน่อยจี พี่สมโอเวลาผู้ชายไปจีบผู้หญิงเนี่ยก็จีบกันว่าไงอ่ะ เผื่อบางทีมีคนมาจีบเดือนแล้วแต่เดือนไม่รู้ว่าเขาจีบกันยังไงเดือนฟังไม่ออกนะคะ พี่ก็ไม่เคยจีบเลยค่ะ ตั้งแต่เล็กมาจนใหญ่เท่านี้แหละน้องพี่ไม่เคยมีเคยมาจีบ จริงเหรอคะ ค่ะพี่ไม่เคยมีแควนค่ะ เรื่องนี้ต้องตามผู้ชายค่ะ ผู้ชายกันผู้ชายไปจีบผู้หญิงนี่ก็จีบหรือต้องตามผู้ชายค่ะ พี่เปียก พี่เปียกช่วยจีบน้องหน่อยจีคะ จีบมันเป็นเรื่อง ใช่จีบมันเป็นยังไงจีบนี่มันหล่นจักเลย จีบนี่เลยคะครับมันหล่นจัก แต่ว่าอยากให้หล่นตั้งแป้นนั่นแต่หล่นตั้งแป้นตัวเดียวจีนตีเป็นบล็อก ไอ้โน่ไปยางแล้วอัน แม่มจีบหล่นจัก ผู้ชายบางคนกันเนี่ยมาจีบผู้หญิงกันบางคนก็ชอบพอซื้อของมาให้แต่รู้ว่าผู้หญิงชอบสิ่งของ ก็หนูไม่อยากได้ถ้าไม่อยากได้ก็ซื้อดอกไม้มาให้ ก็อยู่ไม่อยากได้บางคนจีบผู้หญิงกันเขาจะมาร้องเพลง เหมือนสุภาษิตโบราณบทหนึ่งได้กล่าวว่า หญิงอาตัวดังชายกลังร้องเพลงวันนี้ อย่างนั้นเหรอคะ ถึงแต่ชอบคนร้องเพลงนี้ก็จะมาจีบกันโดยการร้องเพลง โอ้มาจีบกันร้องเพลง ร้องเพลงนี่ก็ <laughs> มีอยู่บ้าง ถ้ามีอยู่บ้างเดี๋ยวพี่จีบไม่ได้เพราะพี่ร้องเพลงอันถนัด พี่เสียงดีร้องเพลงประกวดโยแต่แรก แม่มแซงคิ้วกูเลยนะ มึงอันโยเฉยๆมึงอันคนร้องเพลงไม่เป็น เพราะพี่ปุ่นแก้วร้องเพลงได้ครับ เปลี่ยนเป็นนักร้องมาก่อนเนี่ยเคยดังมาในอดีตครับเคยทำแป้นแต่แรก โอ้พี่ปุ่นแก้วนี่เคยเป็นนักร้องเหรอครับครับพี่ปุ่นแก้วเป็นนักร้อง โอ้พี่ปุ่นแก้วนี้เคยมีเป็นอัลบั้มเป็นของตัวเอง ครับพี่เคยมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง ชื่อเพลงอะไรเนี่ยครับที่ดังที่สุดค่ายควายช่วยแม่ครับอย่าเกี่ยว ค่ายควายช่วยแม่มันเพลงไอ้มนต์สิทธิ์คำสร้อย ไอ้มนต์สิทธิ์คำสร้อยดังอัลบั้มชุดแรกคือค่ายควายช่วยแม่เด็กก็รู้จัก ก้องกูนี่เปียก ว่าก้องไอ้มนต์สิทธิ์ ว่าก้องกู เพลงค่ายควายช่วยแม่ก้องกูว่าก้องไอ้มนต์สิทธิ์ว่าก้องกูก้องมึงเพื่อไอ้มนต์สิทธิ์ค่ายควายมันกูค่ายควายกู ควายคนตัวกัน ไม่ใช่ยังตัวเดียวก็ไอ้มนต์สิทธิ์นะ โอ้พี่ผลแก้วนี่เคยทำแผ่นครับเคยทำแผ่นครับแต่แรกครับ แล้วปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้ใครนามพ่อลาจะเปียกอ๋อ ไม่มีแต่ตกไหนนี่กู เปล่าแล้วกู ไม่มีได้โผดอกกับเขา พี่ผลแก้วร้องเพลงได้ครับแต่ว่าหยุดจะนานแล้วเดี๋ยวมันร้องนานแล้ว ฉันชอบฟังเพลงนู้นครับพี่เปียก พี่ปุ่นแก้วตอนแรกกันฉันเล่นั่งฉันติดนั่งเรื่องหนึ่งเลยฉันเล่ตัวตัดฉันเล่ทุกวันเลย เพลงได้ไม่จับจะน้องจอมโอด ชอบให้ฉันไอ้เพลงนู้นนะครับเพลงมาเทว่า คือ เกี่ยวกับร้านของนายกคลาวกันกะ โอ้ ไอ้ได้บนรักลูกทองกันเนอะ มนรักลูกทุ่งไม่ใช่มนรักลูกทอง พี่บุญแก้วร้องได้ไหมมนต์รักลูกทุ่ง ร้องได้ครับ เปียกมนต์รักลูกทุ่งขึ้นพลูแล้วก็ เปียก มนต์รักลูกทุ่งขึ้นพลูแล้วก็ เนี่ยล่วงที่เทกูจำไม่ได้ตอนขึ้นนี่ตอนปบบังต้องกูขึ้นต้นดำเดียวกูไปโต๊กนี่ มนต์รักลูกทุ่งมันก็ว่าก็เหมยอมดอกกระติน อ๋อเฮ้มึงเนี่ยไอ้กูมั่งเลยเปียกเพื่อกูได้โบยิงกับเพื่อนก็มั่ง หอมเงย หอมดอกกระเทียม ให้ได้แล้ว โอ้ รวยระรินกราวกินของว่าง รวยระริน คราวกลิ่นของควา ให้เลยว่า โอ้ลืม รวยระรินคราวกลิ่นของควา เห็ดเม็ด อะไรไม่รู้ เห็ดเม็ดมันคม เห็ดตับเต่า เห็นมึงไปบอกไอ้มด มึงบอกไอ้มดแต่ทีหลังกูมันต้องเสียหน้าเอาเงินหน่อยนะเห็ดตับเต่า ขึ้นอยู่ริมเขา ยานาง มองเห็นบัวสลางบานอยู่ริมบึง มองเห็นบัวสลาก บานอยู่ริมบึง ได้กันเบ็ด ได้กันเบ็ดสกันพร้อมเดือนอะไรไม่รู้ไอ้ร้อยอะคะ ได้กันเบ็ดสักกันพร้อมเดือน เขาเรียกได้กันเม็ดสักกันพร้อมเยื่อ แล้วเดือนไม่ใช่เยื่อ แม่มถงเยื่อเดือนใครมันจะกินหรอ อะไรไม่รู้พี่ยอมรับว่าพี่ไม่เป็นแล้วถ้าตั้งกับบทกับกรอนนั้นแค่ได้แต่ถ้าว่าเรื่องนั้นมันไม่เป็นแล้วนะโยมัน เรื่องร้องเพลงเรื่องแต่ถ้าตั้งนั่งกันอย่างจับเพราะผมเคยหัดนั่งมาแล้ว เคยเป็นหนังตะลุงเลยครับ นั่นแหละ เนี่ยแต่แรกลูกชิดนั่งนู้นแล้วนี่ หนังอะไรเนี่ยครับลูกชิดนั่งฮอบเฉยๆ ไปแล้ว ลองเล่นนะครับพี่บุญแก้วครับบ่ได้ฟังสักบทที่ค่ะ พี่บุญแก้วเป็นหนังนี่เป็นไหนหนังอะเป็นหนังโบราณ หนังกลอนเพียน หนังกลอนนี่ไม่ดังเลยครับแปลหนังลงวิทย์เลยลาวตำเต้าลาวตกเหลืองจริงมึงก็เปียกไปเลยแล้ว พี่บุญแก้วครับบ่ได้ฟังสักบทที่ค่ะได้ครับน้อง <coughs> ลกโกขึ้นบง ห้ามแล้ว สวัสดี ว่าไป โลโก้ขึ้นบงไงเลย โอ้วันสวัสดีพี่จับน้อง ให้รักษาดองปลองน้องกันนักหนา ไอ้พระนูกระปอไอ้พระนี่ก็แม่ แม่นี่เป็นโลก ไปปอแก พ่อนี่เป็นโลก เคยปอแก แม่เป็นโลกไปโป และถึงโปหันดากับยา หากคือวันนี้ ที่เราไอ้ร้อย กลอน มันสมบัติตรงน้อยแต่มึงกว้างให้เป็นกลางเลยเปียก แม่ก็ย่อยใจว่ากูกับดีแต่เพื่อนยังอยู่แค่เรือนนั้น สัมผัสเป็นมึงเลย แม่ได้กับ พ่อ ถึงแม่หลกไปโป แม่หลกไปยาไม่ขับดีเพื่อนสัมผัสเป็นของวัว กว้างให้ปิดกลอนแหละ สวัสดี แล้วพี่น้องทั้งหลาย ทั้งยิ่งทั้งใจและเตมา ไอ้ ลุงป้านาอา จะมากันตั้งไป นิ่งนิ่งนิบนิ่งนิ่งนิบอ่ะนักลูกเรา ไอ้ยัย นั่งไปได้เด็กกับปนัน นั่งมันต้องเข้าไปเป็นกลอน ไม่ใช่เป็น กับตะกรรมนี่ ได้ ก็ไปเป็นกลอน สวัสดีพี่และน้องที่มองนั่งมึงเนี่ย สวัสดีพี่น้อง ที่มองนั่ง อุตูมั่งแหละ ไหนนั่งตรงอุตูนะ สวัสดีพี่และน้องที่มองนั่ง ผมมานั่งกับกันไอ้ท่านกวาง แล้วว่าผมมานั่งกับไก่ทานกวาง ควักแขวนนั่งทุกคนที่สนใจ ควักแขวนนั่งทุกคนละที่สนใจ อะไรล่ะ ว่านั่งมาไกลไม่มีไรจะมาควัก หนั่งมาไกลไม่มีไรแล้วว่าจะมาควัก นอกจากอารมณ์ลมปากผมไม่รู้จีควักไร นอกจากอารมณ์ลมปากแล้วผมไม่รู้จีควักเลย ตั้งจับสิ้นบ้านจองก้องไปได้ เพราะว่าตั้งจับสิ้นบ้านจองก้องไปไหน ยังเท่าใดใกล้เม็ดวางนี้ไม่จะเดียว ยังเท่าใดใกล้เม็ดวางนี้ไม่สักแต่เดียว เลิกแล้วนั่ง แม่มกัดดังได้มันลงเรือเดียว นี่เรื่องดีแล้วกู ดีแต่เปื่อนแล้ว แม้ว่าแกเรื่องกูกับดีแต่เปื่อนนะ นั่นเนี่ยมึงเสียกู พี่เปียกค่ะ ครับว่าเพื่อ วันนี้ เดี๋ยวพี่ขอเวลาไปแต่งตัวสักครู่ เดี๋ยวเราจะกกไปในป่านะคะพี่เปียก หนูจะลาท่านอาจารย์เข้าป่าวันนี้เพื่อไปเก็บผลไม้รากไม้มาถวายท่านอาจารย์ดีครับ พี่เปียกไปด้วยนะคะ ครับพี่ไปด้วยตอนเนี้ย ดีแล้วพี่เปียกรอน้องสักครู่นะคะ ครับเชิญตามพี่เปียกค่ะ พี่เปียกอีกเข้าป่ากันเลยค่ะวันนี้เข้าป่า พี่เปียกเราไปเก็บสมุนไพรกันนะพี่เปียกเพราะว่าท่านอาจารย์บอกว่าสมุนไพรกันหมด ซึ่งฝากเราไปเก็บสมุนไพรมาด้วยครับ พี่เปียกรู้จักสมุนไพรกี่อย่างนะคะ กี่อย่างสมุนไพรกัน ก็ตามมารู้จักกี่จริงนี่สมุนไพรอ่ะโอ้รู้จักครับ ไอ้ไรมั้งนะครับพี่เปียกรักร้อง มันแก่ได้เลยค่ะแก่ได้เป็นเดือน ใช่ได้พี่เปียกพี่ปุ่นแก้วรู้จักสมุนไพรไหมรู้จักครับสมุนไพรพี่เป็นคนรู้จักดี พี่ปุ่นแก้วรู้จักสมุนไพรสมุนไพรมีอะไรบ้างนะครับพี่แก้วสมุนไพรเนี่ยครับมีขี้ปลาอ่อน เขาไม่ถึงว่าพืช แต่ขี้ปลาเล็กกันอยู่ ขี้ปลาบ่มพืช แต่ขี้ปลาอ่อนมันแก่ได้เปียกไม่รู้ที่มึงขี้ปลาอ่อนวันจังเตียงแกงเลี้ยงกับปลานึ่ง เปียกกินกับข้าวเปล่า แก่ได้ดูแก่เหนื่อยดีนักแลอ่ะ พรีดอยู่ปานนั้น ได้ที่จริงกูแลแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นไปนะกับพี่เปียกนะคะ ไป มากับพี่เปียกนะ มึงอยู่นี่บุญแก้ว แล้วไปแล้วเนอะ ถ้ามึงอยู่นี่ก็อยู่ ถ้ากูไปแล้ว เพราะว่าครบชั่วโมงหนึ่งแล้วล่ะ <laughs>